สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่ๆทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ วันนี้นะคะช่องวันล้านวิวก็จะมีเคล็ดลับในการดูแลบอนสีร่อนทองให้ออกมาสวยแบบนี้นะคะ นี่ค่ะผลลัพธ์ที่ทำแล้วก็สวยก็เลยมาแชร์ในคลิปนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะบอนสีร่อนทองดูนะคะ สีก็สวยนะคะใบก็ใหญ่นะคะแล้วก็แตกกอเต็มเลยค่ะกำลังแทงหลอดพุ่งเลยเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะเพิ่งทำไปได้ยังไม่นานนะคะดูกอนะคะนี่ แตกขึ้นมาเพียบเลยอ่อนๆทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ค่ะ กำลังกำลังขึ้นมาเพียบเลยนะคะ และนี่คือวิธีการที่จะทำให้บอนสีร่อนทองออกมาสวยแบบนี้สำหรับคลิปนี้นะคะพลาดไม่ได้นะคะเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่ากุหลาบแดงใช้อะไรทำยังไงทำไมบอนสีต้นนี้ถึงออกมาสวยขนาดนี้นะคะเดี๋ยวไปดูกันค่ะ และนี่ค่ะ วันนี้ก็จะปลูกด้วยกระถางแบบนี้อีกแล้วนะคะแต่เพื่อนๆก็หาอะไรมารองถุงแบบนี้นะคะรองกระถางนิดนึงเพราะว่ามันดินมันจะรั่วนะคะเรารองไว้แบบนี้นะคะ เนี่ยรองไว้นะคะ เป็นถุงดำที่มีรูก็ได้นะคะรองเอาไว้แล้วก็ มะพร้าวสับแบบนี้นะคะ มะพร้าวสับแบบนี้เราก็รองก้นนิดนึงนะคะ ให้น้ำเขา รั่วลงได้นะคะระบายน้ำได้ดีนะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็นำดินที่เราจะปลูกเพื่อนๆหาดินตรงไหนก็ได้นะคะที่เพื่อนๆมีอยู่นะคะ ดินเก่าก็ได้นะคะเพื่อนๆดินเก่าเรานำมาปลูกใหม่ได้นะคะ อ่าดินอะไรก็ได้นะคะของช่องวันนี้ใช้ดินตัวไหนก็ได้ปลูกงามนะคะ และนี่ค่ะขนาดกระถางเล็กๆนะคะ ช่องวันทำเอาไว้เนี่ยแตกเต็มกระถางเลยแต่ว่าอ่าเพราะว่าเขาเล็กเกินไปนะคะเขาเล็กเกินไปนะคะเขาอาหารเขาไม่พอเพราะฉะนั้นเมื่อเขาแตกกอแบบนี้นะคะเราก็อยากให้เขามีสีสวยเหมือนต้นที่ให้ดูเมื่อกี้นะคะเพราะฉะนั้น เนี่ยเรามาทำแบบนี้กัน นะคะ อ่า โอ้โห อืมนี่ค่ะ เคล็ดลับอย่าให้ดินรั่วนะคะ ก็คือเอาถุงรองเอาไว้นะคะ และดินของเพื่อนๆนะคะ ใช้ดินที่เป็นดินถุงก็ได้นะคะ ดินถุงก็ได้นะคะ และนำมาเปลี่ยนแบบนี้นะคะ อ่า นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราต้องการให้เขามีใบที่ใหญ่และก็สีที่สวย เดี๋ยวมาดูค่ะ และเพื่อนๆก็เตรียมน้ำร้อนมาหนึ่งแก้วนะคะ แล้วก็กาแฟสำเร็จรูป ไม่ว่ายี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ขอให้เป็นสำเร็จรูปนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ สำหรับร่อนทองนะคะเพื่อนๆ สำหรับบอนสีที่ต้องการเร่งสีนะคะ ให้ทำแบบนี้นะคะ แล้วก็พักเอาไว้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆเตรียมน้ำมาด้วยนะคะ หนึ่งถัง ก็ประมาณสองลิตรนะคะ น้ำประมาณสองลิตรนะคะ นี่ค่ะ น้ำประมาณสองลิตรนะคะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้ พอได้น้ำสองลิตรนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆเตรียมน้ำปลาร้ามานะคะ สองฝานะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆจะเจอกล้วยนะคะ กล้วยที่เพื่อนๆทิ้งเอาไว้นะคะ กล้วยน้ำว้ากล้วยสุกที่เพื่อนๆทิ้งเอาไว้นะคะ และมันหอมจนประมาณนี้นะคะ เราก็ลงเอามาแบบนี้ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ลงไปเลยนะคะ เพราะว่ากล้วยเนี่ย อ่า จะเป็นทำให้ออกแบบมีกรดนิดนึงนะคะ มันจะเป็นเปรี้ยวๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราใส่ลงไปเลยนะคะ หนึ่งลูกนะคะ แล้วก็บี้ให้ละเอียดนะคะ เนี่ยบี้แบบนี้เลยนะคะ เนี่ยบี้ให้ละเอียดแบบนี้นะคะ กล้วยสุกนะคะ กล้วยสุกงอมเลยนะคะ ให้ออกเปรี้ยวได้ยิ่งดีนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็บี้เข้าแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ นี่เรานำผงชูรสของเรานะคะ ใส่ลงไปด้วยประมาณหนึ่งช้อนนะคะ ผงชูรสหนึ่งช้อน เนี่ยประมาณนี้นะคะใส่ลงไป นะคะ หลังจากนั้นนะคะกาแฟที่เราเตรียมเอาไว้นะคะเนี่ยกาแฟที่เราเตรียมนะคะเทสมผสมลงไปเลยนะคะผสมลงไปเลยนะคะหลังจากนั้นก็ เนี่ย อันนี้สำหรับสูตรเพิ่มสีเร่งการแตกกอแตกหน่อนะคะแทงหลอดหรือจะเป็น เอาไปใช้กับบอนสีที่ต้องการเพิ่มสีให้มีสีสวยใบสีแบบ อ่อนละมุนเลยล่ะค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเราได้แบบนี้น้ำสองลิตรนะคะเพื่อนอย่าลืมน้ำสองลิตรกาแฟหนึ่งซองนะคะแล้วก็ผงชูรสหนึ่งช้อนนะคะแล้วกล้วยหนึ่งลูกนะคะและผงชูรสหนึ่งช้อนอย่าลืมนะคะ นำไปรดต้นบอนสีที่เราปลูกเมื่อกี้กันค่ะ และนี่ค่ะพอเราทำไว้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะปลูกไว้เสร็จเพื่อนๆทำน้ำแบบนี้รดเลยนะคะทำแบบนี้เลยนะคะ เนี่ย จะทำให้เป็นการที่บอนสีของเราเนี่ยจะแทงหลอดขึ้นมาใหม่แล้วก็จะใหญ่ ใบก็จะใหญ่แล้วก็สีก็จะสวย นะคะเนี่ยทำไว้แบบนี้นะคะแล้ววางไว้ในที่ ร่มนิดนึงนะคะบอนสีตัวนี้ไม่ชอบแสงแดดมากนะคะ อยู่ในร่มที่มีแสงแดดส่องช่วงเช้านะคะบอกเลยให้ส่องช่วงเช้า เพราะว่าถ้าเขาโดนแดดช่วงเช้าน่ะใบเขาจะไม่ไหม้นะคะแล้วก็สีก็จะสวยอ่อนละมุนเลยล่ะค่ะ และนี่ค่ะผลลัพธ์นะคะเดี๋ยวไปดูต้นที่ทำไว้นะคะเนี่ยค่ะ เราก็นำเสร็จแล้วเราไปวางที่ร่มนะคะจากนั้นไปดูต้นที่ทำไว้นะคะ และเนี่ยค่ะหน้าตาที่ทำไว้ก็จะออกมาประมาณนี้เลย นะคะสวยไหมคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ สีก็จะอ่อนแล้วก็สวยมากๆนะคะอันนี้คนทำเองยังตะลึงเลยนะคะตะลึงมากๆค่ะไม่คิดไม่ฝันว่าทำออกมาแล้วเออมันจะสวยแบบนี้นะคะใครที่อยากได้บอนสีร่อนทองแล้วก็ให้สวยเป็นพุ่มแบบนี้แล้วก็ใบใหญ่สีสวยแบบนี้นะคะลองไปทำสูตรนี้เลยค่ะนะคะ นี่แหละค่ะผลลัพธ์นะคะสวยมากๆนะคะบอกเลยสวยจริงๆค่ะ ยังงงนะคะว่าสวยแบบตะลึงเลยอะค่ะนี่ค่ะ แล้วใบนี่คือแบบ สวยนะคะถ้าโดนแสงแดดจะไม่สวยแบบนี้นะคะเพราะว่าใบจะไหม้นะคะขอบใบเนี่ย จะไหม้เพราะฉะนั้นเพื่อนๆวางให้โดนแสงแดดในช่วงเช้านะคะเคล็ดลับ มีอยู่แค่นี้นะคะนี่แหละค่ะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องนี้นะคะกดติดตามเอาไว้นะคะเพราะว่าจะลงคลิป อ่าความรู้ให้เยอะๆนะคะแล้วก็ให้ลงบ่อยๆดูบ่อยๆนะคะรวมทั้งเกร็ดความรู้ในการปลูกบอนสีไม้ประดับนะคะแล้วก็ไอเดียการปลูกต้นไม้อื่นๆอีกนะคะ จะได้ไม่พลาดกันนะคะนี่แหละค่ะดูนะคะเนี่ย เมื่อก่อนก็เป็นแบบนี้นะคะใบเล็กๆแบบนี้แหละค่ะเหมือนที่ปลูกเมื่อกี้นะคะแต่ว่าเนี่ยค่ะพอว่าเราทำสูตรนี้ลงไปนะคะ เขาก็จะแตกก้านขึ้นมาใหญ่ แบบนี้เองนะคะนี่คือผลลัพธ์นะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ช่องวันล้านวิวขอขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ